อาจารย์ครับหลายคนเนี่ยอยากเป็นที่ดึงดูดอยากมีเสน่ห์อยากมีคนรักมากๆเขาควรใช้หลักธรรมอะไรหรือทำยังไงถึงจะกลายเป็นคนมีเสน่ห์ครับ
ถ้าอยากมีเสน่ห์ ต้องมี ไอ คิว และ อี คิว ไอ คิว ก็คือต้องเป็นคนมีปัญญา
ครับ
ปัญญาจะบอกให้เรารู้ว่า วางเนื้อวางตัวอย่างไร
อืม
จึงจะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคน
ครับ
แล้วส่วน อี คิว ก็คือสติ
อืม
หรือ mindfulness
ครับ
หรือความฉลาดทางอารมณ์
ครับ
การที่เรามีความฉลาดทางอารมณ์หรือมี self control นะมันจะทำให้เราบริหารจัดการสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอระหว่างวัน
ครับ
อย่างเหมาะสม พระอาจารย์จะเปรียบเทียบง่ายๆว่าคนมีเสน่ห์ กับคนไม่มีเสน่ห์ เหมือนรถสองคัน
ครับ
นะสมมุติลูกขับรถอยู่บนถนน นะ มีรถบรรทุกขยะวิ่งมาปาดหน้าลูก
ครับ
ลูกจะอยากขับรถตามรถขยะไหม
ไม่ครับ
จะอยากเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆรถขยะไหม
ไม่ครับ
คนที่ไม่มี self control หรือไม่มีความฉลาดทางอารมณ์
ครับ
เหมือนรถขนขยะ
อืม
เวลาใครว่าอะไรกระทบนิดกระทบหน่อย ก็ชักสีหน้า
ครับ
ก็แสดงความโกรธออกมาเลยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ครับ
ทะลึ่งปึงปัง วีดเวียงโวย ผีเข้าผีออก สามวันดีสี่วันร้าย
ครับ
ไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์
อืม
คนอย่างนี้ใครจะอยากเข้าใกล้
ครับ
นี่แหละเราเรียกว่า คนที่เป็นเหมือนรถขนขยะ
อืม
เมื่อไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้เนี่ยก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เพราะว่าเข้าไปใกล้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาผีเข้าผีออก
ครับ อืม
พอเขาส่งพลังงานลบมาให้เรา
ครับ
เราก็ส่งพลังพลังงานลบตอบออกไป
ครับ
ยิ่งอยู่ใกล้กันก็ยิ่งแย่
อืม
นี่คือคนที่ไม่มีเสน่ห์
ครับ
ส่วนคนที่มีเสน่ห์ก็เปรียบเสมือนคนที่เป็นรถขนดอกไม้
อืม
รถขนดอกไม้วิ่งผ่านหน้ารถเราเนี่ยนะเราก็เห็นโอ้โหดอกไม้เต็มคันรถเลย
ครับ
เปิดกระจกลงมากลิ่นดอกไม้หอมมาถึงรถเราด้วย
ครับ
ก็เปรียบเสมือนคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์
อืม
เจอปัญหาเจอกระทบกระทั่งเขาควบคุมอารมณ์ได้อย่างดี
ครับ
ควบคุมวาจาของตัวเองควบคุมใจของตัวเองควบคุมสีหน้าของตัวเองไม่ไปชักสีหน้าใส่ใครบริหารจัดการอารมณ์ได้อย่างพอเหมาะพอสม
ครับ
มีวุฒิภาวะวางเนื้อวางตัวให้สอดคล้องกับ หน้าที่การงานและสถานการณ์ขณะนั้น
ครับ
ไม่เอะอะมะเรื่องไม่มึงมาพาโวยไม่วีนไม่เหวี่ยงใส่ใคร
อืม
คนจึงมั่นใจว่าคุยกับคนนี้คบกับคนนี้จะได้พบแต่เรื่องดีๆ
ครับ
นี่คือคนที่มีเสน่ห์
ครับ
เปรียบเสมือนรถขนดอกไม้
ครับ
เห็นหรือยัง
ครับ
ถ้าลูกอยากมีเสน่ห์จะเป็นรถขนอะไร
รถขนดอกไม้ครับ
ใช่จงทำตัวเป็นเหมือนรถขนดอกไม้
ครับ
ที่กระจายกลิ่นหอมอย่าทำตัวเป็นรถขนขยะที่กระจายแต่กลิ่นเหม็น
ครับ
ถ้าอยากมีเสน่ห์
ครับ
ต้องหลีกเลี่ยงการเป็นรถขนขยะหรือคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ครับ
และจงเลือกที่จะเป็นรถขนดอกไม้ที่เป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์
ครับ
ทำได้อย่างนี้นะลูกมีเสน่ห์แน่นอน